สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป กิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวะทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป กิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวะทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป กิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวะทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป กิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวะทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวะทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา สมันตาจักวาเลสุอัตตากจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเต จันตาลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรัทรวิสเมยคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา